วันนี้ก็สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับ Good Day หรือว่า e s o u วันนี้มาแนะนำชุดเครื่องเสียงรับงานชุด4คูณ4ตัวนี้ใครสนใจที่จะเอาไว้ใช้งานเครื่องไฟก็ดีเนาะหรือว่างานประเภทงานดนตรีนะครับวงดนตรีเล็กๆอิเล็กโทรนนะครับ เข้ามาดูที่ Good Day นะครับ 0862483774 นะครับ หรือว่าพี่อีทนะครับ ก็สอบถามกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็นชุด4คูณ4ข้างนอกอาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ แต่ข้างในเป็นดอกลำโพงของใหม่นะครับ ที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเซตลำโพงเสียงกลางนะครับ มี driver นะครับ ดอกลำโพงก็น่าจะเป็นของ ASS นะครับ ของใหม่ แต่ว่าตู้นี้ก็เป็นตู้ไม้ตะแกรงเหล็กปั๊มอย่างดีนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องเสียงรับงาน ที่ท่านที่มีงบไม่เยอะนะครับสำหรับท่านที่มีงบไม่เยอะนี่ครับมาดูเลยนะครับที่หนองบุญมาก ร้านไข่มุกคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เอามาแนะนำอันนี้รอยรับงานนะครับรอยรับงานประมาณ 3-4 ครั้งแค่นั้นเองนะครับตู้ก็จะเป็นไม้อัดหนาของแท้งดีนะครับนี่ครับตู้บริษัทนะครับ อย่างดีนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆมาแนะนำตู้เสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็จะเป็นนี่4ตัวนะครับ ก็จะเป็นสองทางนะครับ แต่ว่าลำโพงจะเป็นกลาง2แหลม1นะครับ เป็น driver นะครับรับประกันครับยิงไกลแน่นอนครับ ยิงไกลครับเป็นปากโหลดนะครับ ตู้เสียงกลางเป็นปากโหลด แล้วก็จะมีอุปกรณ์แขวนนะครับต่อนะครับ แต่ผมไม่มีชุดแขวนเหล็กนะครับ ตัวนี้ท่านก็ไปปรับปรุงเอาเองหรือว่าไปจัดวาง อันนี้คือด้านบนนะครับ ด้านบนของตู้ลำโพงเป็นแบบลายเล่นะครับ ตั้งได้และแขวนได้ครับผมนี่ครับมีสลักให้ วันนี้เอามาให้ FC ได้ดูปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยแล้วนะครับ ส่วนตู้เบสเป็นดอกคาเนะครับผม ดอกคาเนะ4ใบเลย 18 นิ้วนะครับ ดอก1,000 วัตต์นะครับนี่ครับให้ดูคร่าวๆนิดนึงเนาะท่านที่ผ่านมาผ่านไปเข้ามานะครับ หรือว่าให้ราคามานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งราคาไว้ให้นะครับ ตั้งราคาไว้ให้แล้วก็ให้ท่านเข้ามาสอบถามดูว่าชุดนี้ ได้ราคานี้คุ้มไหมนะครับนี่ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น power ครับ ส่วน cross ผมขายออกไปแล้วนะครับ cross กับ EQ แต่ว่าเพื่อนๆก็ใช้ได้ยังใช้ได้ครับถึงไม่มีอะไรเสริมก็ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้เป็น power นะครับขับเบส 18 นิ้วคู่หนึ่งได้ครับแต่ผมเอามาใช้ขับเสียงกลางครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นขับ4คูณ2คูณ2เนาะครับ2คูณ2 4ใบได้ครับฝั่งละ2ใบครับ ตัวนี้เป็นแอมประกอบนะครับวัตต์สูงนะครับ ข้างละ1,000 วัตต์ครับตัวนี้ยังดีๆอยู่เลยครับ ยังดีอันนี้แค่สลักชื่อไว้เฉยๆครับ ยังไม่ค่อยมีริ้วรอยนะครับ นี่ครับนี่คือ power ขับเบส ส่วน ชุดฝั่งนี้ ก็จะเป็นไมค์ลอยนะครับของ นี่ครับไมโครเทค ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟครับผมอย่างดีครับ ปลั๊กไฟอย่างดีเลยยังใหม่อยู่เลยครับยังใหม่ๆครับผมรักษาอย่างดี อันนี้คือใหม่จริงครับนี่เป็นของใหม่ครับเป็นปรีคาราโอเกะแยก ขับเบสกลางนะครับ เบสกลางแหลมนะครับ นี่ครับมีช่องเสียบพวก USB นะครับตัวนี้ปรี ของดีนะครับของจาก NPE นะครับ ส่วน power นี่ก็ยังใหม่ครับใหม่อยู่ Pro Eurotech ครับผม ครับ15 นิ้วนะครับ ก็ ดันๆหน่อยก็2คูณ2ครับผม นี่ครับตัวนี้ใช้เป็นขับแหลมได้นะครับมอนิเตอร์ได้ครับผม นี่ก็เป็นกล่องไม้ ส่วนมาดูตัว ร่วมนะครับก็จะเป็นพวกสายไฟนี้ผมจะให้เพื่อนๆไป นะครับเท่าที่มีอยู่ แล้วที่สำคัญนะครับเพื่อนๆมานะครับที่ร้าน นี่ครับหม้อดึงไฟครับ40 แอมป์ของไมเอ็มใช้งาน2ครั้งครับตัวนี้ใช้งาน2ครั้งนะครับ ครับยังไม่มีริ้วรอยครับ พิเศษครับผมก็จะให้โต๊ะไปด้วยครับโต๊ะราคา 1,900 นะครับตัวนี้เป็นสแตนเลส นะครับส่วน อื่นก็ เพื่อนๆก็เข้ามาดูนะครับ หรือโทรสอบถามได้เดี๋ยวผมจะ นำเบอร์เอาฝากลิงก์ข้างล่างให้เนาะ นะครับกูเตวันนี้มาแนะนำครับของใช้ส่วนตัวนะครับผมไม่ได้ใช้ละ ทีนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปใช้ต่อนะครับไปหาเงินหาทองต่อ ชุดนี้ก็เป็นชุดของรักเหมือนกันนะครับเพราะว่าเสียงดีครับผม เสียงดีแล้วก็ตู้คุณภาพนะครับตู้สวยครับ ตู้สวยมากครับ รับงานไม่กี่ครั้งนะครับแต่ว่า ก็ อยากให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานต่อไปหาเงินต่อนะครับในเซตนี้ ผมจะตั้งราคาไว้ที่ 49,000 บาทนะครับ ให้เพื่อนๆติหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าราคานี้ สมเหตุสมผลไหมนะครับ มาได้เลยนะครับ หนองบุญมาก นครราชสีมาครับผม อยู่ติดถนนเลยครับ สะดวกเพื่อนๆ เอารถมาถอยรถมาใส่ได้เลยครับผม นี่ครับกล่องไมรอยยังเนียบอยู่เลยครับ <laughs> รักษาดีครับผม รักษาดีมาก วันนี้กู๊ดเดย์มาแนะนำชุดนี้ครับ ให้เพื่อนๆเอาไปใช้กัน 49,000 ครับ ใครให้สูงกว่านี้ก็มาเอานะครับ ใครให้ต่ำกว่านี้ก็ถ้าไม่มีคู่แข่งก็ให้ค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ค่าน้ำมันกลับบ้านนิดหน่อยครับผมเขตโคราชมาเอาได้เลยครับนี่ครับ ของจริงครับ ของจริงจาก Good Day วันนี้มาแนะนำนี่ครับ power นะครับพัน T 1000ของ NTS ครับ ดันดุดันดีครับ ขับเบสข้างละคู่นี่ดุดันนะครับขออภัยครับช่วงนี้เขาเลือกตั้งเนาะมีเสียงนิดหน่อยนะครับ อยู่ข้างถนนครับหน้าบ้านครับ อยู่ติดถนนใหญ่อาจจะมีเสียงรถบ้างครับต้องขออภัยครับผม ส่วนนี้ก็เป็นเบสนะครับ เป็นเบสนะครับ เป็นคลาสน่าจะเป็น class AB นะครับเนี่ยครับ ครับข้างละ 1,000 วัตต์ครับผมเอาไว้ขับเบสนะครับ ไว้ขับเบสยังดีๆอยู่ครับ ยังตึงๆอยู่ครับ ตึงๆครับนี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูกันอีซาวนะครับ วันนี้ปล่อยแล้วนะครับนี่ปล่อยของรักแล้วมาเอาได้เลยเพื่อนๆครับผม FC ที่เข้ามาติดตามก็ขอบคุณที่คอมเมนต์และแนะนำนะครับ วันนี้นี่ครับเซต4x4ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ต้องการใช้เงินน้อยๆนะครับ แล้วจะของดีๆ มาเลยครับหนองบุญมากนะครับ อยู่ติดถนนนะครับ ติดปั๊มปตทปั๊มปตทอำเภอหนองบุญมากครับ เขียนป้ายว่าร้านไข่มุกคอมนะครับพ่อผมซ่อมคอมด้วย อันนี้ก็มีชุดนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ก็เอาไปรับงานหาเงินหาทองครับ ไปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวในราคานี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นของใหม่เซตนี้ไม่ได้นะครับ เซตนี้ต้องราคา 80,000 ถึง 90,000นะครับ ถึงจะได้เซตตัวนี้ครับผม นี่ครับ ยังดีอยู่เลยครับ ยังดูยังใหม่อยู่เลยครับ ตู้ไม้ก็20 มิลครับ ยังดีครับ นี่ครับผมใช้ทนุถนอมครับ นี่ครับ นี่ครับ วางอยู่ในบ้านเลยครับอยู่ในบ้านครับ หลวงพ่อเฝ้าอยู่ในบ้านครับผมขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูได้เลยนะครับ มาดูได้เลยที่หนองบุญมากครับผมกับอีซาวหรือว่าร้านไข่มุกคอมพิวเตอร์ 0862483774 ครับ กับพีซาวนะครับ เข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยครับผม สวัสดีครับ